ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผม GUY Farm นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันจุดเดิมอีกแล้วนะครับ แต่แค่เปลี่ยนรถใหม่นะครับทุกคน ดูดูดู นี่ครับ ผมเปลี่ยนรถใหม่นะทุกคน แล้วก็มาออกทริปกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มากันเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ ขอปั่นจักรยานแป๊บนะครับ ขออภัยครับทุกคน มันลืมตัว ตอนนี้ก็จะมี หมาด้วยนะครับ รถปรับเกียร์ขับไม่ถนัดเลย นู่นนะครับแวบๆอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคทุกคน เราก็จะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ รถโคตรเด้งเลย ไม่ได้เป็นไส้เลื่อนหรือเปล่านะ เด้งไปขนาดนี้นะ ทุ่งนาป่าอเมซอนนะครับทุกคน ขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นนะครับ แต่ผมได้สั่งซื้อไม้จับกล้องมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวรออีกสักประมาณ น่าจะประมาณศุกร์นี้นะครับ น่าจะส่งมานะครับทุกคน เดี๋ยวก็รีวิวให้ดูแล้วกันทุกคน ใครจำแถวนี้ได้มั่งครับทุกคน ใครจำได้ก็ช่วยคอมเมนต์นะครับ ทางเดิมนะครับที่ผมบอกว่ามีหญ้านะครับ ใครได้ดูที่นั่นก็น่าจะรู้นะครับทุกคน เราก็ได้มาถึงกองที่เดิมแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปตอนใกล้จะถึงเลยแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งมาจากตรงนู้นไม่นานนี่เองนะครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้อาจจะสั้นกว่าคลิปที่แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเหมือนฝนจะไม่ตก โอเคครับทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบายครับ